เอาสวัสดีครับทุกคนนะครับ วันนี้ก็ขอคั่นรายการ Resident Evil 4 Remake ด้วยรายการชี้ช่องจนนะครับผมก็วันนี้นะครับวันที่ 26 ตุลาคม 2022 นะครับ ก็เป็นวันแรกนะครับ ของเทศกาล Halloween Steam Sale นะครับ ประจำปี 2022 นะ ปีนี้เนี่ยเขาใช้ชื่อนะครับ Steam Scream Fest นะฮะ นี่ก็ แบนเนอร์เนี่ยมันยังไม่ขึ้นนะ มันมีตั้งแต่วันที่ 25 ตุลาจนถึง 1 พฤศจิกา แต่ว่าวันนี้วันที่ 26 ตามเวลาเมืองไทยนะครับStore Banner นะครับ นี่มันยังไม่ขึ้นนะครับผม แต่ว่า เนี่ยมันโทษที มันขึ้นแล้วนะฮะ มันได้ขึ้นแบนเนอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ เพียงแต่ว่ามันไม่ได้เอามาขึ้น ปกติมันจะขึ้นแบนเนอร์ใหญ่สุดตรงนี้นะครับ มันขึ้นตรงนี้เท่านั้นเอง แต่ว่า เราจะเห็นว่า เกมเนี่ยได้ลดเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับก็ เกมที่ลดใน Steam Halloween Sale ของทุกปีซะเป็นส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นเกมประเภทเกมผีๆเกมน่ากลัวน่ากลัวนะ แต่ว่าเกมที่ไม่ใช่เกมผีก็มีลดเหมือนกันนะส่วนจะมีอะไรลดกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะ เริ่มจากนี่ตรงนี้นะครับ Elder Scrolls Skyrim Special Edition นะครับลด 75% นะ Carrion อันนี้เกมสยองขวัญ แน่นอนเลย ลด 60% นะI Will Never Escape from TV อันนี้ก็ถือเป็นเกมน่ากลัวนะฮะลดไป 80% เหลือ 40 กว่าบาทนะ เกม 8 เกมพิกเซลอ่ะนะ Days Gone นะเกมยิงซอมบี้ในตำนานไม่ใช่ในตำนานนะ เกมยิงซอมบี้แบบ Horde นะ ก็ลด 60% นะ อยู่ใน wish list ผมแล้วผมก็ยังลังเลอยู่ว่าจะกดดีไหมนะเพราะว่ากดมาอาจจะยังไม่ได้เล่นนะครับผม DayZ แน่นอนเกมยิงซอมบี้ลด 40% นะ มีอะไรอีกProject Zomboid ลด 33% เหลือ 193 นะครับ อันนี้ Generation Zero ถ้าจำไม่ผิดเป็นเกม shooting ที่ เป็น FPS นะ แล้วก็ใช้ได้ทีเดียวนะ ก็ลดเยอะอยู่นะ น่าสนใจนะครับ ถัดมาครับนี่ดบโดน Dead by Daylight ลด 60% นะ เหลือ 147 บาท ไม่ถึง 150ด้วยถูกมาก Evil Within 2 เหลือ 100 เหลือ 196 นะ โอ้ลดตั้ง 85% นะ เยอะมากนะ Hunt อันนี้ก็ถือว่าเป็นเกมสยองขวัญได้เหมือนกัน ก็ลดเป็นตั้ง 50% นะ World War Z Aftermath ลด 50% นะ เหลือ 200 กว่าบาท ไม่แน่ใจ คนน่าจะยังพอมีคนเล่นอยู่แหละ เพียงแต่ว่า ผมคิดว่ามันอาจจะหาห้องแบบไม่เร็วเท่าไหร่นะ เพราะว่ามันเกมมันก็นานแล้วคนก็ไม่ได้เล่นเยอะแล้วนะ Red Dead Redemption ลด 50% เยอะอยู่นะ ไหนมีอะไรอีก อันนี้ Killing Floor 2 ลด 75% นะ จาก 500 กว่าบาทเหลือ 100 กว่าๆนะ เกมนี้ผมก็มีนะครับ ก็ยังเข้าไปเล่นบ้างเป็นครั้งคราวนะ ก็แต่ต้องหาทีมดีๆ <laughs> เพราะว่าจริงๆ ถ้าทีมเลเวลสูงๆ มันก็มีโอกาสผ่านได้ง่ายๆ นะครับ VR Game Dread Eye นี้เกมน่ากลัวเหมือนกันลดทั้ง 75% นะ แต่ต้องมี VR นะ อันนี้ผมไม่มีนะ เอาละ แล้วมีอะไรอีกบ้าง เอาละกดเข้าไปดูในแบนเนอร์ได้เลยนะฮะ เดี๋ยวให้มันโหลดนิดนี่กด browse more แทนก็ได้นะ นี่ Scream Stream Face นะครับ มา นี่แบนเนอร์เบลอเลยนะผมขอถอนคำพูดนะ มันใหญ่มากทีเดียวนะ แต่มันชอบซ่อนนะไม่รู้ทำไมมันไม่ขึ้นนะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ นี่เคมเซียเกมอะไรเนี่ยโอ้คะแนนดีเหมือนกัน ไหนไหนไหน เฮ้ย ดูน่าเล่นเหมือนกันนะเนี่ย ลด 20% เหลือ 600 บาทใช่ไหมอ่ะ ผมใส่ wishlist ไว้ก่อน น่าสนใจทีเดียว ถัดมา Pacify นี้ก็เกมน่ากลัวนะฮะ Survival Horror หนีผีมั้ง คล้ายๆPhasmophobia นะ คิดว่า Darkest Dungeon เกม Turn Based นะฮะก็ลดดีอยู่นะ 85% เหลือ 60 กว่าบาทนะครับ The World เกมน่าจะ Survival Horror ในเกมหนีผีเหมือนกันมั้ง ร่วมมือกันคล้าย Phasmophobia ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ไอ้นี่ด้วยนะโอ้โห เกมผีเท่านั้นเลยที่ลดเนี่ยนะ นี่ Phasmophobia ลด 20% นะ Liberation ลด 30% หาทางออกนะ Dead Hunger คิดว่าเหมือนกันเนี่ย เกมพวกนี้ก็คือแบบเป็น co-op แล้วก็หาทางรอดนะ คล้ายๆเกมสไตล์ดบดนหนีผีอะไรสักอย่างนะ เยอะทีเดียวนะฮะ เกมผีทั้งนั้นเลย Madison อันนี้ด้วยนะ บาโรโทมาอันนี้เดี๋ยวนะ ขอดูก่อน เกมอะไรเนี่ย อยู่ในเรือดำน้ำเหรอ อ๋อ โอเค แต่เป็นสองแบบมุมมองด้านข้างนะ Survival Submarine แนวคิดดีทีเดียวเป็นการเอาตัวรอดในพื้นที่จำกัดนะ น่าสนใจ น่าสนใจ แต่ผมไม่ถูกกับเกมแนวนี้เท่าไหร่นะ ไหนดูซิ Dying Light อันนี้ภาคแรกบวกกับ Following นะ โอ้โห ลด 80% นะครับ เยอะทีเดียว Definitive Edition ด้วยนะ อันนี้น่าเล่นมากนะ 1 2 ต่อได้เลย ถึงแม้ตัวละครบางตัวจะไม่โผล่กันหลายตัวจะไม่โผล่ก็ตามนะฮะ ไหนอีกไหนดูซิ Outlast ลด 85% โอ้โหเหลือ56 บาทนะ Inside the Back Room ที่พี่เอกฮาร์ล็อกเกอร์เคยเล่นนะลด80 กว่าบาทนะ น่ากลัวเหมือนกันนะ ไม่ธรรมดา Security Breach ไหน ดูซิ เกมอะไรอ่ะ โอ้น่ากลัว Survival Horror Single Player Robot นะ เอาตัวรอดแน่นอนอ่ะ ผมว่ามันไม่ได้บู๊แบบสู้ได้ขนาดนั้นนะเท่าที่ดูน่ากลัวใช้ได้อยู่ แล้วก็มีอะไรอีก อันนี้เกมที่ไม่ค่อยผีเท่าไหร่ละนะ Ghostwire นี่ก็ผีแหละผมขอโทษนะฮะ Death Stranding อันนี้ก็มีความหลอนๆแต่ก็ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นก็ลดเหมือนกันนะครับ ลดเยอะด้วยนะ Director Cut ด้วยนะเนี่ย โอ้โห The Sinking City อันนี้ก็เป็นความที่มีความให้ความรู้สึก spooky นิดๆนะก็ลดเยอะอยู่นะ เกม Open World อันนี้ไม่ผีแน่นอนแต่เป็นปีศาจนะ Witcher 2 Assassin of King ลด85 Night of the Dead ลด33 Strange Brigade นี้เกมเป็นเกมที่ถ้าคุณไม่มีเพื่อนผมไม่แนะนำให้เล่นนะ ยาก <laughs> บอกเลยโคตรยากเคยลองแล้วนะ นี่เกมเนื้อเรื่องPathologic นะ โอ้โหเกมนี้แบบ มีตัวเลือกด้วยอ่ะ โอ้โห เป็นกึ่ง RPG เฮ้ย ผมว่ามันน่าเล่นออกนะ เกมมันหลายปีละ แต่มันเกมค่อนข้างฟอร์มเล็กนะ ไม่เอาไปก่อนนะฮะแวมไพร์อันนี้ปีศาจนะ ไม่ใช่ผีก็ลดเยอะอยู่นะครับ โอ้ยลดเยอะใช้ได้นะทำเป็น Remnant from the Ash อันนี้ผมเล่นจบละนะ แต่ว่า เป็นใน Epic นะครับ <laughs> ผมไม่ได้มาเล่นใน Steam Nioh อันนี้นี่ก็ถามว่ามีผีไหมก็มีแหละ แต่เอาจริงๆผมว่ามันจัดเป็นปีศาจมากกว่านะ Alice Madness อันนี้เป็นเกมเก่านะ ภาพก็ยังใช้ได้อยู่ แต่ว่าก็มีคำวิจารณ์ที่ค่อนข้างโอเคนะ ก็เกมเป็น hack and slash ด้วยแหละถึง horror คือบรรยากาศในเกมมันจะค่อนข้างแบบ ให้ความ spooky แบบขนลุกนิดๆอ่ะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้น่ากลัวเพราะว่ามันเป็น hack and slash ไง มันไม่ใช่ survival นะก็ต่อให้กลัวยังไงเราก็ฟาดฟันกับมันได้นะ Phasmophobia อันนี้ก็ให้ความรู้สึก ขนลุกเหมือนกัน Succubus อันนี้ปีศาจชัดเจนนะ แต่เป็นเกมผู้ใหญ่ด้วยมี sexual content มี nudity นะ <laughs> ใครอายุไม่ถึงเขาคงไม่ให้ซื้อนะครับ Warhammer Chaos Gate Shadow Warrior ก็เกมแอคชั่นใช้ได้เหมือนกันนะครับ เกมเนี้ยก็ชัวร์อ๋อภาค3ด้วยก็น่าเล่นอยู่ ผมเล่นไม่จบนะ อันนี้ต้องบอกก่อนเลย ผมเล่นไม่จบสักภาคเลยนะครับWalking Dead นี้ก็ปีศาจนะฮะนี่โอ้เกมสยองขวัญลดหมดทั้งกระดานนะครับ ใครชอบเกมสยองขวัญก็แนะนำให้ซื้อได้เลยนะฮะอ๋อ Castlevania ถามว่าสยองไหมก็ใช่นะ อันนี้ Advanced Collection นะ เป็น Collection ของ Game Boy Advance นะ Van Helsing Final Cut ผมยังเล่นไม่จบนะ ผมเล่นไปเยอะแล้วแต่ยังไม่จบนะ เหลือ part สุดท้ายแหละ แต่ว่าก็ยังไม่ได้เล่นต่อก็ขี้เกียจเล่นอยู่เหมือนกันนะ ไหนดูซิ Van Helsing แต่เหลือ80กว่าบาทก็ไม่เร็วอ่ะมันเก็บไว้เผื่อซื้อหน่อยก็ดี คือเกมมันค่อนข้างน่าเบื่อมากเพราะมันต้องฟาร์มอ่ะฟาร์มเก็บเลเวลอ่ะเนาะ ก็ถ้าแบบแล้วแบบมันก็บางทีมันก็มี quest ย่อยอะไรพวกนี้ด้วยผมเล่นแล้วก็ เสียเวลานะถ้าคือผมต้องมานั่งเล่นใหม่ไงเกมเก่าผมไม่ได้เล่นบน Steam อันนี้ยอมรับตามตรงเลยแบบไม่อยากมานั่งไล่เล่นเหมือนกันแต่ว่าก็ขี้เกียจเหมือนกันนะฮะ Vampire Masquerade นะมีหลายภาคเลยตั้งแต่ภาคแรกๆถึงภาคล่าสุดนะอันนี้ผม เคยแตะอยู่นิดนึงแต่ว่าเป็นเกมที่แบบมันต้องใช้ทักษะทางภาษาค่อนข้างสูงนะถ้าใครภาษาไม่แข็งผมไม่แนะนำนะฮะ ก็เท่าที่ดูเนี่ยโอ้โหเกมผีเกมปีศาจลดทั้งกระดานนะครับก็นั่นก็เป็นSteam Scream Fest นะฮะเทศกาล Steam Sale ของ Halloween นะครับก็เดี๋ยวว่ามันเริ่มหลัง Epic นะประมาณ10กว่าวันนะแล้วเริ่ม25แต่ว่ามาจบพร้อมกันก็คือวันที่1พฤศจิกายนนะก็ใครที่เห็นคลิปนี้แล้วถ้ามีเวลาแล้วมีเงินนะก็มาถอยได้เลยนะครับก็มันมีถึงวันที่1พฤศจิกายนนะครับก็คลิปถัดไปจะเป็น Resident Evil 4 Remake เหมือนเดิมนะครับถ้าชอบกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับแล้วก็สำหรับชี้ช่องจนต่อไปจะเป็น ปีใหม่เลยนะครับคริสต์มาสและปีใหม่ไม่ใช่ดิจะมี Black Friday ก่อนนะแล้วเดี๋ยวค่อยเจอกันคริสต์มาสและปีใหม่นะครับก็เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ